อยู่ใต้หลืบใต้ขอนไม้พี่น้องเอ้ย งาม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  งามงาม นี่หมองเดียวได้สี่หาดอกพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเจ๊ตาติตา
เอาเอา โอ้ย นี่
คุณนะพี่น้องเอ้ย เก็บเลยจ้ะ คุณนะ โอ
เก็บเก็บเก็บแบ้บ
ย
แบบมวนมวนเลยพี่น้องจ๋า
พี่น้องเอ้ยวันนี้เฮาก็สิมาหาเห็ดกันเด้อแล้วพี่น้อง นี่ วันนี้อากาศลมแห้งหลาย ย่างย่างเขาป่าข้างในนี่แหละ เอ้ยสาธุสาธุขอได้ หลายๆแน่ มันได้ หา
โชว์พี่โอ๊ตดิได้ตังค์ใช่ไหม
yes ว้าวทัวครูแฟมครูนะ
แฟมโอ้ยลักกี้ลักกี้
เอ้ยโชคดี โชคดีโชคดีเจสันอะ
เอาใส่
Hittade den.
โย่
นี่นี่ใช่นี่
เอาใส่อ่ะ
ส
ไป ดินเพชร
เอ้ยเขาปลายังได้หาหาเห็นเงินพระเจสันหน่อยเอ้ยตาคนแม่สู
Jag hittar några pengar här. Jag är lucky.
อย่า
Need a treasure.
เอาพี่น้องจ้า พาลูกเต้าเขาป้าหาเห็ดบ้าเนี่ย ก็สิย่างเขาป้าไปได้อยู่ทางผุน ต้องแบกน้องแล้ว ย่างไกลว่าได้พี่กับน้องแบกกัน <laughs> ไปไป มาหาเบิ้งเห็ดลุยเห็ดน้ำกันได้จ้าเด้อบาดนี้เด้อถอยหลังไปลูกถอยหลังไป มาพี่น้องเห็นแล้วมานี่ <laughs> เห็นพ่อ เห็นอ้อเจาะอยู่ เข้ามาเข้ามาปั๊บก็เห็นปั๊บเลยพี่น้องจ้า นี่ เอา หาอีกลูกหาอีกเร็ว หาอีกนะคะอ่ะ ใส่ตะกร้าเลยลูกมาเด้อพี่น้องเอ้ยหัวเห็ดแล้วเห็ดแล้ว มาดูซิมาเจอกันพี่น้องเอ้ยเบิ้งนี้ ออกแล้วเห็ดแต่ค่ะเห็ดแต่
น่ะผู้แม่เห็นเห็ดแต่ดำพี่เด้ ใส่ นี่ดอกเดียวสิวาถ้าได้เพื่อนไง อุ้ย
เอาเอาคือไลท์ คือนั่นละบ้านี่
เฮ้พี่น้องเอ้ยเจ๊จาติตา
เอาเอาเอา กล้องแม่ก็เป็นยังสั้น โอ้ย นี่
คุณนะพี่น้องเอ้ย เก็บเลยจ้ะ คุณนะ อุ
เก็บเก็บเก็บ้แบบ
ย
แบบมวนมวนเลยพี่น้องจ๋า
นี่นี่อีกดอกนึงนะคุณนะ
เดี๋ยวแม่ล่ะ
คุณนะ
เอา
โอ้ยสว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 ย มีกลุ่มเดียวตีนะ
เธอมาเหยียบพี่หยางอยู่ข้างเธอพูน่ะ
เฮ้ย
โอ้ยคุณอด
เพีย โอ้ย
เธอมาเหยียบทำไม
ตาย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 พี่น้องเอ้ย
คุณน่ะคุณน่ะ
คุณนะอุ้ย
กากซากอยู่บนน่ะลูก
อุ้ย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 พี่น้องเอ้ย
Mm,
เดี๋ยวค่อยเก็บเก็บเก็บเราค่อยไปตัดขาที่หลังเธอที่น้องเอ้ย
mm.
อ่ะอ่ะ ก็บอกแล้วเอาใส่เลยลูกใส่เลยค่ะ
นี่นี่ คุณน่าน้อยๆก็มีพี่น้องโอ้ยตายตาย ใส่ไปก้อนพี่น้องเอ้ยแล้วค่อยตัดขาที่หลัง
Det
เฮ้ยน่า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 
Åh gud.
น่า
มันดำไหล
โอ้ยสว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 ยเดี๋ยวเจสันหน่อย
Där. Oj!
นี่
นี่ดิ
Vi har alla svampar.
นี่
โอ้ยโอ้ยยันเหยียบจะได้ นะ
Vi har mycket svarta svampar. Det där kan få äta.
คุณน่ะ นี่อ่ะ
นี่เด้มูน้อยกับเมเดียลูก
นี่น้อยไปหันละ
Jag får Coca-Cola.
นี่พี่น้อง
นี่
คุณน่ะ
แป๊บเดียวได้เลย
เฮ้ย พูนน่ะพี่น้อง ได้อีกแล้วได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมึงดู มึงดู เฮ็ดแต่ดำนะคลิปนี้ก็ได้เอาไปกันมา
เป็นเห็ดแต่ดำนะคะ
คุณน่ะ คุณคุณน่ะเอ้ย ไปเก็บอีกเก็บเลย มีไหนอีก
อยู่ข้างใดล่ะ
เอามีสนิท <laughs> เอาไปมาก็ได้
<laughs> ตาเบิ่งก่อนแม่
โอ้ย
<laughs>
มีน้อยเลี้ยมมองนี่ก้อนพี่น้องเอ้ย มีหลายโอ้ย มันนะมันตอตอมันไวรถ มันไม่สวย ไป หาต่อพี่น้องเอ้ย นี่ได้มาอยู่กลุ่มน้อยกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่ง เห็ดแต่ เห็ดแต่ดำ ได้แล้วตีหูพี่น้องเอ้ย
นี่ดู
นี่เห็ดแคนตาเรน
นี่ไง สงสัยแม่เหยียบแล้ววะ
ซีแมนสั้นละ
<laughs>
เอาแม่นิดหน่อย
หมูน้อยก็มี หมูน้อยก็มี
โอ้ไม่หันล่างน้อยเรือเอารถ
นั่นแหละ
มึงส่งก็สิมาอีกโดนก็จะมา ใบไม้เริ่มเป็นสีแล้วพี่น้อง ใบไม้ก็ได้เริ่มลดร่วง หายากได้ปะเนี่ยเห็ดไอ้มันปูก็ได้ นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเอ๋ย
นี่เด้อ
ไหนไหน โอ้ย
คุณนะหมูหมูมันจะขึ้นมันก็มี
เออมุมมันต้องสิขึ้นพี่น้องเอ๋ยน้อยๆนี่
นี่เด้
คุณนะโอ้ยสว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 ย นี่
หมูนี่ อันนี้ให้จงไว้นะ
เออจงไปก็จงไว้อ่ะ หักเบาะแม่ค้า นี่ เรียบร้อย
ดูสิเนี่ย
พี่น้องเอ๋ยได้อีกแล้วอุ้ยดอกนี่ อุ้ย
คุณนะคุณนะคุณนะ
เละเฮ้
เยอะเยอะเลยคุณนะฮะ เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
เละ อุ้ยสวยสวยสวย
เอามา
นี่
หนุ่นทางนู้นลูก ไหนเจ๊สันลูกเก็บมาเร็วลูก หนูไม่เก็บเหรอ
ครับปลกกะ
นี่เอามาเอาไปจะจอดได้แล้วลูก
อู้นะอู้นะเจสันหน่อย
นี่ไง
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเจสันจะเก็บให้ดู
หมุนโอ้ยตุยแล้วบ่เนี่ย
น่าน ว่าตัว
<laughs> หมุนโอ้ยตุยเลย ถากเฮ้ยมาหน่อยเออนะ เจสันเห็นได้ ดอกออเตาะ
มันเอาซอกแค่ลูก
นี่ดิเจสันเอ
เอ้้ยนี่เด้ลูกเอ้ยเร็วเอ้ย
ย
I can take.
อะไรลูก เธอเป็นอะไร ยุงเหรอลูก
Ja.
อุ้ยตกใจเบิด
นี่ไง
หนูเอามือปัดหัว เนี่ย
เก็บเลย เก็บรถน้อยๆเอามาลดนะนะ เขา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 ก็อันนั้นโดนนะนะเขา เขาไว้เอาหมดก้อนนี่ เนี่ย
อืม
จำได้
สุดท้ายเหมือนกับมีคนมาเก็บเลย
นี่พี่น้องเอ้ยหัวตะคืน อันที่เดือไว้นี่แหละ
เธอไม่ต้องอยู่เฉยๆเจสัน
อืมอยู่รบลือ อู้ยนี่ สีงามคักอันนี้โหนะพี่น้องเอ้ย สีสวย นี่อุ้ย พี่น้องเอ้ย คือมาคักแท้นี่สวยๆ โอ้นะหักขาโปะ นี่ อู้พี่น้องเอ้ย ดู นี่ คุณนะ อยู่ใต้หลืบใต้ขอนไม้พี่น้องเอ้ย งาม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  ดูดูดู คุณนะ พี่น้องเอ้ย งาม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  นี่หมองเดียวได้สี่หาดอกพี่น้อง นี่เอาไปตากแห้งเอาไปกับไทยได้พี่น้องเอ้ย <laughs> พอให้มีผากินซิมผู้เดียว <laughs> แม่กับผู้ลูกอะ สิมาแบะหาเก็บลูกพรุนปลาพี่น้อง
มันหวานหวานเพราะมันอยู่สูงหุ่น
อยู่สูงพอ <laughs> อันถูกสุกก็ได้
คุณนะ
ผู้แม่ผู้แม่เก็บตามเพื่อน
นี่ไง
อร่อยไหม
อือ
อืม
มันหวาน
หวานเตะ
นะนะ
จะแซ่บพี่น้อง
ลูกพรุน
คุณลูกพรุนป่า
อืมหวานพวด พี่น้องเลย เจ็บค่ะเจ็บ นี่ ดอกงามๆจ้ะ หืม หาต้ออีกบ้านี่อยู่ก็อยู่ในหลืบเนาะพี่น้องจ้ะเห็ดก็ได้ ดู แต่สิตายแหล่ว่าตายแหล่พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ้ะ เห็ดแคนตาแลน <laughs> น้องเอ้ย พี่น้อง ยังเข้ามาเห็น เห็ดผึ้งหัวไม้ขีดพี่น้องจ้า เบิ่งดู เอา งามให้งามขาดพี่น้องจ้า เบิ่งดู มีดอกเดียวคอละ เบิ่ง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  เก็บไป
น้องได้พอกระเทินพี่น้องเอ้ย ได้พอกินอยู่จักถ้วยเนี่ย <laughs> กลับบ้านแล้วพี่น้อง